สวัสดีครับ ผมนาย Teeranut Thongthai นะครับ รหัสนักศึกษา 121 นะครับพลศึกษาชั้นปี 4 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเนติพงษ์เอี่ยมโซนะครับ พละศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์สุเมธ เปียสิรินะครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ
ครับ เกี่ยวกับเรื่องการวัดและประเมินผลนะครับ ทางพลศึกษาและสุขศึกษานะครับ เชิญพบกับอาจารย์สุเมธเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์สุเมธนะครับเปียสิรินะครับ ก็ นะครับอยู่กลุ่มพลศึกษาและพลศึกษานะครับโรงเรียนสาธิตนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับประสบการณ์ทางการสอนนะครับก็นะครับเริ่มทำการสอนก็ทั้งหมด 13 ปีนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับนักศึกษาทั้งสองท่านที่มาสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับนะครับนักศึกษาทั้งสองท่านนะครับ
ครับคำถามแรกเลยนะครับอาจารย์ รายวิชาที่อาจารย์สอนมีวิชาอะไรบ้างครับ
ก็นะครับในเทอมนี้นะครับรายวิชาที่สอนนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ2รายวิชานะครับ ก็จะแบ่งแยกเป็นวิชาพลศึกษาและวิชานะครับสุขศึกษานะครับ ส่วนวิชาพลศึกษานะครับจะสอนในวิชาของนะครับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับจากชั้นม.5 นะครับส่วนนะครับสุขศึกษานะครับจะสอนในระดับชั้นม.4 นะครับผม
ครับ แล้วก็
ครับเรามาเริ่มที่รายวิชาวอลเลย์บอลก่อนนะครับ ซึ่งในรายวิชาของวอลเลย์บอลนะครับ อาจารย์มีวิธี การประเมินผลในด้านใดบ้างครับใน 100 คะแนนของวิชาวอลเลย์บอลครับ
ในส่วนของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของการประเมินผลนะครับ ก็เรามีคะแนนเต็มทั้งหมด 100 คะแนนนะครับ เราแบ่งเป็นสองนะครับสองช่วงนะครับช่วงแรกคือช่วง ระหว่างภาคนะครับ ซึ่งเราจะเก็บ 80 คะแนนนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับ อีก 20 คะแนนนะครับ ก็เป็นปลายภาคนะครับ เราแบ่ง รวมทั้งหมดเป็น 100 คะแนนเต็มนะครับ
แล้วก็ในส่วนของวิชาสุขศึกษานะครับ อาจารย์ใน100คะแนนเนี่ยอาจารย์ได้แบ่งเป็นในด้านใดบ้างครับ
ก็จะนะครับก็เหมือนกับในวิชาพลศึกษานะครับ เราแบ่งเป็น 2 ช่วงเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างก็อาจจะเป็นเรื่องของ ใบงานและใบความรู้นะครับ ก็ในระหว่างภาคนะครับ เราก็เก็บ 80 แล้วก็ไปภาค 20 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับ มี การมีส่วนร่วม แล้วก็มีใบความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ได้ทำงานต่างๆตรงนี้นะครับ
ครับผมขอย้อนกลับมาในรายวิชาพลศึกษานะครับซึ่งเป็นวอลเลย์บอลเนี่ยในการประเมินผลงานรายด้านนะครับ ชิ้นงานเนี่ยทักษะกีฬา อาจารย์มีวิธีการประเมินอย่างไรครับ
ในส่วนตรงนี้มันเป็นเรื่องของในการปฏิบัตินะครับ ตรงนี้เราก็จะประเมินเรื่องของทักษะนะครับ ให้กับนักเรียนไม่ว่าเป็นเรื่องของท่าทางนะครับ แล้วก็ทักษะแต่ละบุคคลนะครับ ตรงนั้นก็จะมีนักเรียน บางส่วนครับที่มีทักษะที่อาจจะไม่ดีนะครับ หรืออาจจะไม่เก่งด้านกีฬา เราก็มีเรื่องของการประเมินเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็การความขยันในการฝึกซ้อมและความเอาใจใส่ ตรงนี้เราก็มีคะแนนในการเพิ่มให้กับนักเรียนที่มีทักษะที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ เราใช้นะครับเรียกว่าเป็นการประเมินแต่ละบุคคลเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีคะแนนแล้วก็มีความรัก แล้วก็มีความชอบในการเล่นกีฬานะครับ ในส่วนของวิชาพลศึกษาในทางแนวทางปฏิบัตินะครับ
ครับในส่วนของวิชาสุขศึกษาครับในเรื่องของการ จำแนกคะแนนในเรื่องของใบงานหรือว่าใบความรู้อะไรเงี้ยครับอาจารย์มีวิธีการจำแนกอย่างไรครับ
ในส่วนของวิชาศึกษานะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนข้างต้นไปว่า เราใช้ในเรื่องของทฤษฎีนะครับ แล้วก็มีใบความรู้นะครับ แล้วก็มีใบงานที่มาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เราจะใช้ในการประเมินนะครับ ในใบงานที่ให้กับนักเรียนมีการตอบแบบสอบถามนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนมีการประเมินที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่ว่าเป็น 60% หรือ 80% ของใบความรู้แต่ละหน่วยนะครับเพราะนั้นก็ได้คะแนนในการผ่าน แล้วก็ได้คะแนนตามระดับที่นักเรียนได้ทำมานะครับ ก็สุดท้ายเมื่อมีใบความรู้แล้วนะครับ บางหน่วยก็มีให้นักเรียนสามารถลงไปปฏิบัติจริง แล้วก็มีส่วนร่วมนะครับในการเรียนการสอนนะครับกับเพื่อนหรือกับชุมชนข้างนอกนะครับวันนี้คือเราเน้นเรื่องของการปฏิบัติจริงและมีส่วนร่วมนะครับ เราก็จะมีคะแนนตรงส่วนนี้ให้กับนักเรียนนะครับ
ครับทางนี้นะครับนะผม ในนาม พลศึกษาชั้นปีที่4ครับในเรื่องของวิชาการวัดและประเมินผลทางพลศึกษานะครับ ก็ได้มา สอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็วิธีการในการ ประเมินผลนักเรียนนะครับ ในการปฏิบัติจริงของครูนะครับในโรงเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ ยินดีมากครับที่ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์สุเมธครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ